เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวจะได้เปิดประเทศแล้วนะคะ รัฐบาลจะให้เปิดแล้ว เพราะว่าเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะคะ แล้วต่อไปโควิดก็จะเป็นโรคธรรมดาละ แต่ช่วงนี้มันก็ยังคงระบาดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการถอดมาสก์ในแต่ละที่อาจจะมีสถานที่บางที่ที่อาจจะฟรีเสรีการที่ไม่ต้องใส่ แต่ว่าทุกๆคนยังคงต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้หายไปจากโลกนี้ เห็นไหมคะ ใครจะเชื่อว่าสองปีที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิดจะทำให้โลกเราหยุดได้ขนาดนี้ ในขณะที่ทุกประเทศโลกเราหยุดไป เพราะว่ามันไม่มีใครคิดเลยว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเรามองว่ามีบางอย่างที่มันเป็นลบ แต่มันก็มีบางอย่างเป็นบวกขึ้นมานะคะ ใครจะคิดคะว่าอยู่ๆโลก online จะผุดขึ้นมาได้ขนาดนี้ จะโตได้ขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ โควิดทำให้เราต้องอยู่บ้าน แต่สุดท้ายโควิดก็ทำให้โลก online ขึ้นมาสดใสมากๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราคิดก็คือว่าถ้าใครเห็นโอกาสว่าโลก online ณตอนนี้ ถ้าคุณเข้ามาคุณก็ช้ากว่าคนอื่นเขาไปสองปีแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ช้าเกินไปค่ะ เพราะว่ายังคงอยู่ตรงนี้อีกนาน online คือความสะดวก online คือหลายๆอย่าง ที่จะทำให้เราประหยัดด้วย เราไม่จำเป็นที่จะต้องขับรถออกไปเปลืองน้ำมัน ยิ่งตอนนี้น้ำมันแพงด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พอเปรียบเทียบแล้วเริ่มมีความรู้สึก แค่คิดกับตัวเองก็รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ของ online ในเรื่องของการเกษตรค่ะ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรม คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยเยอะมาก แล้วพอตอนนี้ก็จะมีน้องๆที่เป็นคนที่จบใหม่ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานในเมือง แล้วก็มีโอกาสได้กลับไปอยู่บ้าน หลายๆคนก็เอาเทคโนโลยีเอานวัตกรรมนะกลับไปด้วย เดี๋ยวนี้เกษตรกรไม่ธรรมดานะคะ การค้าขายเรื่องของผลผลิต ไม่ได้อยู่ในตลาด ไม่ได้อยู่ที่ตลาดไทย ไม่ได้อยู่ที่สี่มุมเมืองแล้วนะคะ แต่อยู่ในแพลตฟอร์มแล้วค่ะ ในแอปกินช่วยเกษตร ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราอะคุยกับเกษตรกรโดยตรง เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ การที่จะกินผลไม้สักอย่างหนึ่งที่อยู่คนละภาคกันกับเรา ไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมคะ เรามีโอกาสที่อยากจะซื้อผลไม้แปลกๆ เราก็อาจจะต้องเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ แล้วก็ต้องจ่ายในราคาสูง ในขณะที่เราก็ไม่รู้ว่าของที่เห็นสดอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะ มันเอาออกมาจากไร่จากสวนตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ณตอนนี้ค่ะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ สั่งทุเรียนก้านยาวมา ส่งมาเมื่อวานมาถึงวันนี้ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่รออยู่บ้านแล้วก็แกะ ถ้าวันนี้ไม่มี online เราก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ได้กินนะคะ แต่มันก็ไม่สะดวกสบายแบบนี้ค่ะ จะช้าไปไหมคะ ถ้าเรายังคงลังเลสงสัย เพราะคิดว่าโลก online มันทำอะไรได้บ้าง ก็ถ้าคิดว่าทุเรียนหนามแหลมขนาดนั้นเป็นลูก มันจะส่งมาได้ยังไง online ทำให้มันมาได้ถึงจริงๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะ สถานการณ์สงครามเนี่ย ใครจะคิดคะว่าจะทำให้ราคาปุ๋ยสูงขึ้น แต่เป็นไปได้ทำให้ราคาปุ๋ยสูงปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของของต้นทุน แต่ประเทศไทยก็เก่งค่ะ ยังสามารถที่จะผลิตจุลินทรีย์หัวเชื้อเข้มข้น เอามาแทนปุ๋ย สามารถที่จะใช้ในปริมาณเล็กนิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าใช้ได้ในอาณาเขตหลายไร่ ลดต้นทุนการผลิตปุ๋ย แล้วก็ผลิตผลที่ได้ออกมาคุณภาพก็เยอะขึ้นสูงขึ้น เราก็ได้กินของอร่อย ในขณะที่ต้นทุนของเกษตรกรก็ต่ำลง เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างค่ะ ถ้าจะบอกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นใน online นะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิด ใช่ค่ะ แต่ถ้าณตอนนี้เราเห็นประโยชน์แล้ว เราเห็นแม้กระทั่งว่าสิ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ มันเป็นไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เราเห็นว่ามันแน่นอน มันจะต้องมีอะไรพลิกอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะแยะมากมายค่ะ แต่อย่าให้เวลามันกลืนกินเรานะคะ ถ้าตัดสินใจว่าน่าจะต้องลงมา ไม่ว่าจะสงสัย กลัว หรือว่าคิดอะไรไม่ออก ถ้าเห็นว่าบทความนี้มีประโยชน์ เห็นว่าใช่พิมพ์ใช่ได้นะคะ และถ้าคิดว่าอยากจะปรึกษาหรือคิดว่ามีอะไรที่อยากจะถาม เขียนถามได้เลยนะคะ โค้ช Enjoy ค่ะ สถานีสำเร็จของคนสำเร็จ ในระหว่างทางมีความสุขไปด้วยนะคะ